สวัสดีค่ะ พบกับแคร์อีกแล้วนะคะ วันนี้แคร์จะมาพูดเรื่อง 7 เหตุผลว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องซื้อคอนโด ข้อแรกสะดวกสบายต่อการใช้ชีวิต ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันออกไป บางคนเนี่ยก็ชอบดูหนังฟังเพลง บางคนชอบอ่านหนังสือ การอยู่คอนโดจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะว่าจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ โดยที่ไม่ต้องเกรงใจใคร ข้อที่ 2 ลดระยะเวลาการเดินทาง ก็จะเน้นใกล้ที่ทำงาน ใกล้แหล่งท่องเที่ยว เพราะว่าไม่ชอบรถติด ข้อที่ 3 ต้องบอกว่าคอนโดเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นรปภ 24 ชั่วโมง มีระบบคีย์การ์ดเพิ่มความปลอดภัยทำให้ผู้อยู่อาศัยเนี่ยมีความอุ่นใจมากขึ้น ข้อที่ 4 หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย คอนโดจะเน้นการตกแต่ง เราก็ไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มีราคาแพงแค่กระเป๋าใบเดียวก็เข้าอยู่ได้เลย ข้อที่ 5 แค่ชอบมากการอยู่คอนโด เป็นการบ่งบอกไลฟ์สไตล์ด้วยนะ เป็นคนที่มีความทันสมัยภาพลักษณ์ดูดีมากขึ้น เน้นเรื่องของสังคม ข้อที่ 6 การทำความสะอาด อย่างที่รู้ๆกันว่าคอนโดมีพื้นที่ที่กระทัดรัดแต่ก็มีการจัดโซนแบ่งห้องครัวห้องนอนได้อย่างชัดเจนง่ายต่อการทำความสะอาด ข้อสุดท้ายสำคัญมากเพิ่มโอกาสในการลงทุนคอนโดจะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นสำหรับใครที่ซื้อคอนโดไว้อยู่เอง สักพักหนึ่งเริ่มมีการขยับขยายครอบครัว เราก็สามารถนำคอนโดไปปล่อยเช่านำไปขายต่อได้ มีกำไรเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 7 เหตุผลว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงต้องซื้อคอนโดอย่างแคร์ก็รู้สึกว่าการซื้อคอนโดก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แคร์เหมือนกันเพราะแคร์ก็ชอบเดินทางชอบเที่ยวรักชีวิตที่สันโดษเหมือนกันค่ะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ